นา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  มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย เจ้า
หาดทรายทะเลใส ป่าชายเลนเจ้าฟ้าสิรินธรสักการะหลวงพ่อไทย ที่นี่คือชะอำเพชรบุรี
เอามา
อ้าวแต่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่ะถือน้ำถือน้ำถือน้ำ
สวย
ถือน้ำถือน้ำถือน้ำไหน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 ดิฉันไม่เห็นน่ะฉันหายตลอดเลย
หนึ่งสองสาม
เย้ เย้
ทำหลายอย่างได้พร้อมกัน
นะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ยสวยอะฟุ้งฟิ้ง นี่ฮะดูดน้ำสักนิดได้ไหม
ยังยัง
หนึ่งสองสามเย้
ชื่นใจ อุ้ยเดี๋ยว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 
ยืนด้วยยืนไปอีก
เดี๋ยวมีคุณผู้ชมแอบดูเราอยู่ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตาย
กับ
พบกับพวกเราก่อน
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
โอเคโอเค
พบกับพวกเรา
แจ๋ว
Family ค่ะ
โอ้โห
แหมนานๆจะได้รวมตัวกันทีสิ
ใช่
ริมทะเลแบบนี้เก็บภาพกันใหญ่เลย
นี่ไม่น่าเชื่อนะ เมื่อวานอยู่จันทบุรี วันนี้นะคะก็แวบนะคะมาถึงเมืองชะอำเป็นที่เรียบร้อย เอ๊ะแต่ว่าดาวไม่มา
โอ้นางไม่ไหวค่ะ ขอแวะนอนข้างทางค่ะ เพราะว่าจากจันทบุรีมาเพชรบุรีเนี่ยนะคะ วัดสังขารกันเลยค่ะ ว่าใครถึงตรงนั้นแข็งแรง
เขาว่านอนข้างทางฟังขนาดมาก
บ้านอยู่ระหว่างทางไง
ไม่
พูดเลยว่าหนูจะไม่ไม่มาเด็ดขาด ถ้าเกิดไม่มาจะเสียจริง
โดนนินทามาเลยมาแทน
ๆมาแทน
แล้วก็มีแป้งมาด้วยนะคะวันนี้เราออกมานอกสถาน
อากาศดีอะไม่มาทะเลนานแล้ว
อากาศดีมากๆนะคะ
สบาย
เรามาชะอำเพชรบุรี ไม่ใช่เฉพาะมีทะเลสวยๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ที่เที่ยวที่เนี่ยเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
น้องมาไปไหนลูก
อย่างมาเนี่ยนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนสักนิดนึงนะคะก็มาก็พาไปเที่ยวตลาดชะอำค่ะ ตลาดสดเลย
ลูกกล้าเดินตลาดมาก
ช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูทุเรียนจริงๆค่ะคุณแม่
แต่แต่ผักตบมีนะจ๊ะ
ผักตบหนูก็ไม่ผ่าน หนูพูดเลย
เห็นเมื่อกี้มีคนเรียกประกายประกายด้วย
ใช่ประกายคนสวย
ไม่เขาจะเขาจะซื้อทอดมันประกาย
ที่นั่นก็มีทอดมันอร่อยรู้ได้ไงคะคุณแม่ เดี๋ยวจะพาไปกินค่ะที่นั่นมีอะไรดีๆ ถูกๆเยอะมากค่ะตลาดสดชะอำ
นั่น
โอ้โห
แป้ง
ค่ะ
ของแป้งนะคะจะพาไปดูปูชักสะพานยกค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
แม่ทำไมนะ
ยังไงยังไง
ปูชักสะพานยก
เขาแข็งแรงมากจริงๆปูสามารถชักสะพานยกได้ กล้ามขึ้นเลยกล้ามขึ้นแล้ว
แล้วหนูไปชักเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูคือเก็บภาพให้ดู
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันกรรมวิธียังไงแล้วชักสะพานยก
มีปูมาให้พี่ดูด้วยไหม
ไอ้ภาพไม่เท่าไหร่ใช่ไหมไอ้เก็บภาพไม่ได้
ก้ามปู
เก็บปูมาให้กินด้วยหรือเปล่า
แหมไม่พลาดสิคะมาถึงที่ทั้งที
เอาตัวที่มันชักเยอะๆนะเพราะว่ากล้ามมันต้องใหญ่แน่เลย
มันไม่ได้ชักแบบ
อ้าวเหรอ
นี่แล้วของพี่เต้นล่ะคะพี่เต้นมาถึงที่นี่
พี่ไปไหนด้วยหรือเปล่า
พี่มีพี่ถามพี่เต้นก่อนจะให้พี่ก่อนก็ได้ของพี่เนี่ยนะไปเที่ยวแนวอนุรักษ์พาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติไปดูป่าโกงกางสวยมากที่นี่เขามีนะคะอยากให้หลายๆคนผู้ชมเนี่ยพาเด็กๆมาเที่ยวประทับใจแน่นอนเดี๋ยวพาไปแน่นอน
อันนี้คือประทับใจแบบเที่ยวแต่ประทับใจแบบกินเนี่ยนะคะก็ต้องไปร้านดังของที่นี่ไปท่าปูแล้วเขาบอกมีอยู่ร้านหนึ่งอยู่แถวๆนั้นเลยคือปูชักเหนื่อยใช่ไหมเรากินเลยกินสดๆตรงนั้นเลยท่าปูนะคะริมท่าปูมีร้านอาหารอร่อยร้านหนึ่ง
แต่กินไม่เหนื่อย
กินไม่เหนื่อย
กินไม่เหนื่อยกินนี่
กินได้หมดทั้งทะเลก็ไม่เหนื่อย
กินนี่
วันนี้ผีเสื้อสมุทรมาถึงที่แล้วค่ะทะเลชะอำ
คือคือที่เมืองนี้เนี่ยเขาบอกว่านอกเหนือจากจะอุดมไปด้วยอาหารทะเลอร่อยอร่อยแม้กระทั่งกับข้าวกับข้าวอร่อยทุกอย่างขนมที่นี่นะจ๊ะก็อร่อยเหมือนกันขึ้นชื่อเรื่องลือมากๆและแน่นอนวันนี้ก็มีการรวมกลุ่มนะคะของพวกแม่บ้านแล้วก็ทำขนมอร่อยแต่ว่าราคานิดเดียวนะคะเดี๋ยวติดตามกันในช่วงแจ๋วพารวยค่ะ
ปูเนาะกินปูริมทะเล
เมืองนี้เขาเมืองคนรวยไงคะ
ใช่ใช่เมือง
เพชรดูถูกต้อง
รวย
เดี๋ยวก่อนนะระหว่างเพชรบุรีกับกำแพงเพชรกับ
อ่างทอง
อ่างทองอะไรเขารวยกันเพชรบุรีรวยสุด
เพชรสิ
บุรีเพราะว่ารวยทั้งเมือง
นี่เบรกหนูอยากกินแล้ว
หนูอยากกินปูชักแล้วใช่ไหมแม่ก็อยากกินเหมือนกันเอาพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเที่ยวแล้วก็กินกันให้เต็มที่ค่ะชะอำค่ะ
เย้
สักครู่ค่ะเออ
ถ่ายรูปต่อถ่ายรูปต่อ
แบบแบบท่า
ได้ข่าวว่าการ์ดเต็มแล้วนะถ่ายกันเนี่ย
เดี๋ยวนะการ์ดเต็มไหม
เอารหัสละ
เอานั่นไงท่านั้นแหละสวยแล้ว
หนึ่งสองสาม
เจ้าพาเที่ยว เจ้าพา